เยื่อเอียกระหมอกมาอยู่ชีตกให้โครนนำกวดแอโรปุยเริมปนหนามดีกาเต้าลัง เต้าโอโล อัมมาโออือลัง ลาชีเสหัง จำเป็นน้องระแนทาย ไม่แม่ทาคักนา ไม่แม่กาดมสะโลสม แลนตะกาเอ่ยอมปุยหอยเริ่มดีกาเต้าลัง มาไม้แรมชีเสไม่เต้าลาหัง สาเศร้าแน่ลัง ปุยสาหอยเริ่มอยู่กัน เมื่อมาลา สากายปุยหอยเริ่มเอ กลอยกลอยสังเง การเอยอเชียนยอโซ เยี่ยมโซไม้เองาห้องดีละโล ดากะปุยเอาโบ เยี่ยมโซกะปุยแลนแก ชีวิตปุยหนึ่งลองช้างเต้ารำปุยระกลม กายเต้าตอกชม หนึ่งเจ้าเหล่าเครื่องทกงวย เครื่องเจ้าเอ ละอวยปลาตีรอย เจ้าเครื่องเจ้างวย อยู่กันหนึ่งฉีกหนึ่งมา กายเต่าทาตกเครื่องแซม เครื่องเจ้าเอเฮาแรมมา กายเต่าปุยแล่นนา กายเต่าปุยเฮากาเอิงเค อยู่นองการอยู่การที่ที่สงเง บางโซกอยระเล เนมาเนอยู่นองการ เมื่อมาลา สกายปุยห้อยรมเอ กลอยกลอยสงเง การเอยอเชียนยอโซ เยี่ยมโซไม้ เองาห้องดีละโล ดากะปุยเอาโบ เยื่อมโซกาปุยแลนแกง
นะคะก็ดูแล้วมีความพร้อมมากปีนี้หนักใจมากค่ะ เดี๋ยวต้องดูหัวข้ออื่นเนาะหัวข้ออื่นอาจจะในส่วนของ
หอยเฟื่อมเรรังแก มาแน่เริ่มการปุยให้การเอปุยโซสาย ขีดลอบแน่ปุยไม้มอง เธอมอเลยเอสาปุนลังมอง บางเล่นละกวนมอง ต้องมีสักวันต้องอาแซม เยื่อมมาเล สกายปุยห้อยรมเอง กรนกรนสงเง การเอยอเชียนยอโซ เยื่อมโซมันเองาหอมดีละโล ดากายปุยเอาโบ เยื่อมโซกายปุยแลนแก หอยเฟื่อมเรรังแก มาแน่เริ่มการปุยให้การเอปุยโซสาย ขีดลอบแน่ปุยไม้มอง เธอมอเลยเอสา ปุนลังมอง บางเล่นละกวนมอง ต้องมีสักวันตกอาแซม
ไก่บ้านของเราค่ะ แล้วก็ผักเสี้ยนค่ะ แล้วก็หน่องหวานเลยค่ะ แล้วก็ขั้นตอนการทำนะคะ ค่ะแล้วก็เราจะมาเอามาสับเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็หน่อไว้
เราก็จะเสร็จสมบูรณ์ค่ะ แต่ว่าคุณค่าด้านอาหารก็คือค่ะเราต้องไปใส่ในหม้อที่เราใส่ น้ำตาลกับน้ำ เป็นเม็ดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เราก็ยกลงมาส่วนส่วนกะทินะคะ เราก็เอานะคะ ส่วนกะทิเราก็ใส่ แล้วก็อย่างมะม่วงนะคะ เราก็เตรียม
เนาะอ่าเดี๋ยวต้องลองชิมดูว่ามันจะเป็นรสชาติผงชูรสหรือว่ารสชาติอร่อยจาก
เพราะมันเป็นกระปุกแต่เขาใส่ช้อนเดียวไง
อ่าวัตถุดิบ
สำหรับทีมครอบครัวสอเสือนะคะ ข้างหยวกกล้วยป่า ดอกกุดแล้วก็ผักกุดนะคะ ที่จะใส่รวมใน หยวกกล้วยป่านะคะ เราจะหาจากป่า แล้วก็ดอกกุดมันจะขึ้นตาม
สังขยานะคะ เราก็ใช้ใบเตยนะคะ คั้นสดๆเลยค่ะ ไม่ไม่